สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สมาชิกโคโนเฮงทุกทุกท่านกันเลยนะครับ นะครับสำหรับในงวดวันนี้นะครับ ก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับสำหรับฮานอยพิเศษแล้วก็ วี ไอ พี สำหรับปกติก็ยังหลุดเนาะ เสียดายนะครับ ปกติมันผิดพลาดสูตรนะครับ สูตรผิดพลาดวันนี้นะครับเนาะพอดีผมลืมนะครับลืมตกนะครับสูตรอีกสูตรหนึ่งไปนะครับ ก็เลยพลาดไปเนาะอ่ะนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับผลฮานอยพิเศษนะครับ ออกศูนย์ สาม หนึ่งนะครับสอง หนึ่ง ก็ให้ไปเด่นหนึ่งเด่นสองเนาะใครวิ่งลูดฟันตัวไหนก็ได้นะครับใครลูดหนึ่งวิ่งหนึ่งก็ สองเด้งเนาะอ่านะครับก็สายเจาะนะครับสายเจาะ ก็เกือบแล้วนะครับเนาะเกือบไม่มาแล้วสายเจาะนะครับก็ยังดีนะครับที่มาตัวเน้นๆสามคู่เลยนะครับก็สาม หนึ่ง หนึ่ง สามเนาะเมื่อวานเน้นสามคู่ก็จะมีหนึ่ง หก หนึ่ง สาม สอง สี่อ่า ท่านเข้ามาดูใหม่นะครับอาจจะงงว่าเออนะครับผมเน้นยังไงสามตัวก็คือที่ผมจับสามตัวให้นั่นแหละครับเนาะก็นำไปตัดสองตัวท้ายนะครับนำไปเล่นนะครับที่ผมเน้นให้ไปนะครับเนาะอ่านะครับส่วนธรรมดานะครับออกสี่ สี่ แปด เก้า สาม ไม่ใกล้ไม่เคียงเลยนะครับเนาะ อืมนะครับซึ่ง ไปออกของเมื่อวานนะครับเนาะ <laughs> ถามนั้นนะครับเนาะชอบออกย้อนหลังที่ผมให้ไปนะครับเนาะหวังว่าวันนี้คงจะไม่ออกตัวของย้อนหลังของเมื่อวานที่ผมให้ไปแล้วกันนะครับเนาะ ส่วน วี ไอ พี นะครับออกสาม สอง เจ็ด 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 ก็ วี ไอ พี นะครับสายเจาะก็มาตรงๆเลยนะครับสำหรับในแปดคู่ ก็นั่นแหละครับเนาะพักนี้ก็มาในแปดคู่นะครับใครจะไม่เอาตัวกันก็ได้นะครับเนาะหรือเอาตัวกันก็ได้นะครับก็แล้วแต่ดวงนะครับเนาะ อ่าสำหรับ วี ไอ พี พลาดไปแล้วนะครับเนาะ วี ไอ พี อ่ะนะครับก็จะมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปเนาะสำหรับเอ้ยไม่ใช่สำหรับลาวสตาร์เนาะเออหรือว่าเขาจะรู้แล้วว่าผมให้ลาวสตาร์นะครับเนาะเราก็ ต้องกินเงียบๆนะครับเนาะอ่าเอาเป็นว่าลาวสตาร์นี่ผมไม่ได้ลงทุกวันนะครับเนาะอ่านะครับพูดไปอย่างนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเผื่อเผื่อเผื่อเขามาดูนะครับเนาะ อ่ะอย่าเพิ่งรู้แล้วกันนะครับว่าผมให้ลาวสตาร์ไปนะครับเนาะกินเงียบๆนะครับกินเงียบๆนะครับสำหรับลาวสตาร์นี่อ่านะครับวันนี้พลาดไปนะครับออกห้าศูนย์สามนะครับหกสอง ก็ไม่มานะครับเนาะอ่ะนะครับวันนี้นะครับวันที่สิบเก้าสำหรับใครที่เข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์ใครกดไลค์คลิปนี้ก็ขอให้โชคดีถูกหวยนะครับกันทุกคนทุกท่านด้วยเด้อครับ สำหรับพิเศษนะครับวันที่สิบเก้าก็จะมีในเด่นสี่นะครับแล้วก็เด่นห้ เด่นสี่เด่นห้าวิ่งรูดฟันตัวไหนก็ได้ครับตัวไหนก็ได้ครับได้หมดได้หมดนะครับเนาะเออนะครับสองวันติดแล้วเนาะนะครับเนาะที่มาทั้งสองตัวเด่นเลยนะครับอันนี้ก็นำไปเลือกเอานะครับตามดวงเลยนะครับก็ ขอให้มาอีกเหมือนเดิมนะครับพิเศษช่วงนี้ก็มาดีนะครับเนาะ จับคู่แปดคู่ก็จะมีสี่ สาม สี่ สอง สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ ห้า สาม ห้า สอง ห้า หนึ่ง แล้วก็ ห้า ศูนย์นะครับผมส่วนตัวกันก็จะเป็นสี่ สี่นะครับ แล้วก็ ห้า สี่เนาะ สามตัวนะครับสามตัวก็จะมีหก สี่ สาม หก ห้า สาม แล้วก็หก สี่ ศูนย์อ่ะนะครับจบไปหน่วยแรกนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับไป เป็นกำลังใจนะครับให้กันในที่ช่องหวยเด็ดจัดไปด้วยนะครับก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจแล้วก็เข้าไปกดไลค์นะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กันที่ช่องหวยเด็ดจัดไปด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในหวยไทยก็มีสมาชิกถามเข้ามาสำหรับหวยลาวนะครับหวยลาวก็ดูได้ในที่ช่องหวยลาวนะครับค้น YouTube ไปเลยเนาะนี่ครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในหน่วยที่สองหน่วยธรรมดาหรือปกตินะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะเป็นในที่ในเด่นสี่ แล้วก็ในเด่นห้านะครับ เด่นสี่เด่นห้าเนาะ ก็รูดฟันตัวไหนก็จับตามดวงเลยนะครับซึ่ง ไม่มาวันสองวันละสองวันแล้วไม่มานะครับวันนี้ น่าจะมาได้แล้วแหละนะครับเนาะขอให้เด้งบนเด้งล่างขอให้มาสามตัวเลยนะครับวันที่สิบเก้านี้นะครับก็สำหรับใครที่โชคดีนะครับถูกหวยนะครับก็ เหลือใช้จ่ายต่างๆแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับนำเงินไปทำบุญด้วยนะครับทำบุญจะได้นะครับต่อดวงเสริมดวงเสริมบุญของท่านเองนะครับทำบุญทำทานนะครับช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนนะครับยิ่งช่วงนี้นะครับเนาะคนเดือดร้อนเยอะเลยนะครับเนาะแต่ถ้าเราก็ยังเดือดร้อนอยู่ก็ยังไม่ต้องก็ได้นะครับเนาะอ่ะนะครับ ธรรมดานะครับก็คือจะเด่นสี่เด่นห้าแปดคู่เน้นๆก็จะเป็นสี่ สาม สี่ สอง สี่ เก้า แล้วก็สี่ หก ห้าสาม ห้าเก้า ห้าสอง แล้วก็ห้าหกนะครับแปดคู่เน้นไปเลยครับใครทุนน้อยเน้นแปดคู่ใครทุนเยอะจับตัวกันอีกเลยก็ได้นะครับก็จะเป็นสี่สี่นะครับแล้วก็สี่ห้าเนาะในตัวกัน ส่วนสามตัวนะครับ จะมีสองห้าสาม สองห้าเก้า แล้วก็สองสี่หกนะครับก็จับสามตัวไว้ด้วยก็ดีนะครับยังไม่ต้องจับเยอะก็ได้จับแค่นี้พอก็ได้หรือแค่นี้หรือแค่นี้หรือแค่ไหนก็ได้นะครับที่เราพอจะไหวนะครับเนาะพอที่จะดวงดีอ่ะนะครับจบไปแล้วสองหน่อยต่อไปนะครับเป็นนอย วี ไอ พี นะครับนอย วี ไอ พี วันนี้ก็จะเป็นในเด่นสี่นะครับแล้วก็เด่นห้าอ่านะครับสังเกตว่าวันนี้นี่ ให้มาเหมือนกันเลยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนาะสูตรให้มาแบบนี้นะครับเนาะให้มาเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนจับคู่แปดคู่ วี ไอ พี นะครับก็จะมีสี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ แล้วก็ห้าหนึ่งเนาะนะครับก็จะเป็นแปดคู่นะครับแปดคู่ที่ให้เน้นตัวกันล่ะนะครับตัวกันก็คือสี่สองนะครับ แล้วก็ห้าสอง วันนี้นะครับผมชอบเลขนี้นะครับวันนี้ผมชอบเลขนี้มากๆเลยนะครับซึ่งอาจจะนะครับนำไปจับทั้งสามนอยเลยก็ได้นะครับคู่ สองคู่นะครับเนี่ย ซึ่งผมชอบสี่ อ่า สี่หกนะครับแล้วก็ห้าเก้าเนี่ย สองคู่นี้นะครับก็ลองนำไปจับทั้งสามนอยเลยก็ได้นะครับเนาะอ่ะนะครับก็จบไปแล้วนะครับทั้งสามนอยนะครับต่อไปเป็นลาวสตาร์นะครับเนาะลาวสตาร์นะครับเนาะเราจะกินเงียบๆนะครับเนาะอ่านะครับจะรู้นะครับว่าผมให้ลาวสตาร์นะครับเนาะอ่ะนะครับ ก็ เด่นเจ็ดเด่นแปดนะครับวันนี้ลาวสตาร์วันที่สิบเก้า เจ็ดกับแปด เอาไปครับแปดคู่ก็พอนะครับเนาะก็จะเป็นเจ็ดเก้า แปดเก้า เจ็ดสอง แปดสอง เจ็ดห้า แปด ห้า เจ็ด สี่ แล้วก็แปด สี่นะครับ อ้าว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  ผมข้ามไปสองผมข้ามสามไปนะครับเนาะเออนะครับดาวสตาร์เอาไงดีเนี่ยนะครับ ก็คงไม่มาสามหรอกมั้งนะครับเนาะแต่ถ้าหลักหน่วยมาสามนะครับก็ใครทุนเยอะก็นำได้ครับ เจ็ด สาม แปด สามนะครับจับไปเป็นตัวกันเลยก็ได้เพราะว่าเออผมข้ามไปนะครับกลัวมันจะออกข้ามนะครับไปหลุดป้องขาดไหมครับเนาะเข้าใจป่ะครับ <laughs> นะครับอ่ะนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทั้งสามนอยนะครับในงวดของวันที่สิบเก้านี้นะครับยังไงก็ขอให้สมาชิกทุกๆท่านนะครับโชคดีนะครับใครที่โชคดีแล้วก็อย่าลืมนำเงินที่โชคดีไปทำบุญนะครับจะได้ต่อเดือต่อดวงนะครับเสริมดวงเสริมบุญของท่านเองนะครับผมเชื่อว่าเรื่องแบบนี้นะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนี่ครับใครไม่เคยถูกหวยก็ลองหมั่นทำบุญนะครับเสริมดวงนะครับทำบุญทำทานช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนเนาะอ่านะครับก็ช่วงนี้คนเดือดร้อนเยอะกันเลยนะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ